ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอคาด 11 ตัวจริงแมนยูนัดชิงยูโรปาลีก 2025 โยโร่คืนทีมฮอยลุนล่าตะข่ายแมนยูเตรียมจัดทัพลุยสเปอร์เกมชิงยูโรปาลีก 2025 คืนวันที่ 21 พฤษภาคมที่บินเบาคาดโยโร่ฟิตทันคืนแนวรับส่วนฮอยลุนบรูโน่เดียโลลุยแนวรุกลุ้นคว้าโควต้า UCL แมนยูเตรียมฟาดแข้งกับสเปอร์สโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกในนัดชิงชนะเลิศถ้วยยูโรปาลีกที่ซานมาเมสสนามของสโมสรแอตเลติกบินเบาในวันพุธนี้ 21 พฤษภาคม นอกจากจะได้ trophy มาประดับสโมสรลบล้างผลงานที่เลวร้ายในเกมลีกของทั้งสองฝ่ายแล้วศึกนัดสำคัญที่แดนกระทิงดุที่เดิมพันสูงกว่านั้นเนื่องจากผู้ชนะจะได้โควต้าร่วมฟาดแข้งถ้วยแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าฉะนั้นแล้วจึงเชื่อได้เลยว่าการดวลเกือกระหว่างผีแดงกับไก่เดือยทองจะเป็นไปอย่างดุเดือดแน่นอนเนื่องจากถัดจากนัดนี้ต่างก็ไม่มีอะไรให้ต้องพะวงอีกแล้วแม้จะสะกดคำว่าชนะในเกมลีกไม่เป็นมานาน 8 นัดแต่แมนยูไนเต็ดของกุนซือรูเบน อโมริมมีผลงานไร้พ่ายในถ้วยยูโรปาลีกซีซั่นนี้อย่างไรก็ดีจากการบู๊กับไก่เดือยทองซีซั่นนี้ 3 นัดในทุกรายการเรดเดวิลปราชัยเรียบวุฒจึงทำให้เกมวันพุธนี้น่าสนใจอย่างยิ่งว่าสุดท้ายแล้วชัยชนะจะตกเป็นของทีมไหน สำหรับการประกาศรายชื่อนักเตะบินสู่สเปนแมนยูไนเต็ดได้รับข่าวดีเนื่องจากโจชัวเซิร์กซีกองหน้าดัชที่คาดว่าจะร้างสนามไปตลอดซีซั่นเดินทางไปกับทีมด้วยเช่นกับเลนี่โยโรและดีโก้ดาโลสองกองหลังที่ฟิตทันเวลายกเว้นมัตทาเดลิกที่พลาดเกมบู๊กับสเปอร์อย่างแน่นอน ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่าจากกระแสข่าวล่าสุดผีแดงสนใจควักกระเป๋าดึงเอมิโนมาร์ติเนสนายทวารแชมป์โลกของแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมในซีซั่นหน้าแต่จะอย่างไรก็ตามอโมริมจำเป็นต้องฝากความหวังในเกมวันพุธนี้เอาไว้กับนายทวารทีมชาติแคเมรูนซะก่อน แม้จะโดนทะลวงประตูมากถึง 147 เม็ดในทุกรายการนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมผีแดงเมื่อซีซั่นก่อนแต่โอนาน่ามีส่วนสำคัญช่วยทีมไร้พ่ายในรายการนี้เช่นกัน กองหลังนุแซมาซาอุยแฮร์รี่แม็กไกวร์เลนี่โยโรเกมลีกนัดล่าสุดที่แมนเต็ดบุกไปแพ้เชลซี 1-0 อาโมริมส่งลุคชอกับวิกเตอร์ลินเดเลิฟออกสตาร์ทแต่เชื่อได้เลยว่าเกมฟัดกับสเปอร์นายใหญ่โปรตุเกสจะปรับโฉมของแผงหลังอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้โยโร่พ้นจากอาการบาดเจ็บซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าดาวเตะชาวเมืองน้ำหอมซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าที่เข้าทางมากขึ้นในหลายเกมหลังจะกลับมาลงสนามเป็นตัวจริง กองกลางดิโก้ดาโลมาเนลอูกาเต้กาเซมิโร่แพทริกดอกู หากไม่ผิดคาดอโมริมจะใช้งาน2กองกลางตัวรับทั้งกาเซมิโร่และอูกาเต้ลงเล่นพร้อมกันอีกครั้งจากการที่เขาแสดงให้เห็นมาก่อนในการจัดทัพสู้ศึกเกมบิ๊กแมตช์อีกทั้งการได้ดาโลหายเจ็บเดินทางมากับทีมได้จะทำให้พ่อค้าแข้งทีมชาติโปรตุเกสหวนคืนสู่โผนักเตะ 11 คนแรกของทีมอีกรอบ กองหน้าอามาเดียโล ลาสมุทฮอยลุน บรูโน่ แฟร์นันด์ ผีแดงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้งานฮอยลุนจอมฝืดออกสตาร์ตต่อไป แม้เซิร์กซีจะมีชื่อบินมากับทีมอย่างน่าเซอร์ไพรส์แต่สตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่น่าจะฟิตมากพอต่อการลงเล่นเป็นตัวจริง กับการเลือกส่ง2กองกลางตัวรับลงสนามเกมนี้แฟร์นันจะถูกดันขึ้นมาเล่นสูงอีกหน โดยมีอามัดทำเกมรุกอีกฝั่ง ขณะที่อเลโดกานาโชซึ่งจบสกอร์ได้แย่จะถูกวางตัวเอาไว้เป็นทีเด็ดสำหรับการพลิกสถานการณ์ เกร็ดก่อนเกมสเปอร์พบแมนยูชิงยูโรปาลีก 2025 เดิมพันตั๋ว UCL สถิติแน่นทุกมุม ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิง 2025 สเปอร์ดวลแมนยูเดิมพันโควต้า UCL พร้อมเกร็ดเด็ดก่อนเกมทั้งสถิติเก่าฟอร์มปัจจุบันลุ้นสถิติใหม่ของโซลันกี้และบรูโน่และโอกาสลุ้นแชมป์ของอโมริมและอังเก้ ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกมาถึงนัดชิงชนะเลิศกันแล้ว โดยอย่างที่รู้กันดีว่าคู่ชิงเป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่ถือเป็นครั้งที่ 6 ที่คู่ชิงดำในเกมถ้วยยุโรประดับเมเจอร์ เป็นการเจอกันเองของทีมจากเกาะอังกฤษ ซึ่งเราจะมาพูดถึงเกร็ดของคู่นี้เพื่อรับกระแสเกมสำคัญแบบนี้สักหน่อย การเจอกันในถ้วยยุโรปก่อนหน้านี้สเปอร์กับแมนยูไนเต็ดเคยเผชิญหน้ากันในเกมถ้วยยุโรประดับเมเจอร์มาแล้ว นั่นคือรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกคัพวินเนอร์คัพในฤดูกาล 1963 ถึง 1964 ซึ่งหนนั้นสเปอร์เปิดบ้านชนะไปก่อน 2-0 ในนัดแรก แต่ในเกม 2 แมนยูไนเต็ดล้างแค้นด้วยสกอร์ 4-1 จนทำให้ปีศาจแดงชนะด้วยสกอร์รวม 4-3 ตอกย้ำอีกครั้ง หลายคนคงจำกันได้ว่าในฤดูกาลนี้สเปอร์กับแมนยูไนเต็ดเคยเจอกันมาแล้ว 3 นัด โดยที่ไก่เดือยทองเอาชนะได้ทั้งหมด ซึ่งหากเกมนี้ทีมของกุนซืออังเก้ปอสเตโคกลูย้ำแค้นได้อีก มันก็จะทำให้สเปอร์กลายเป็นทีมที่ 2 ที่สามารถพิชิตแมนยูไนเต็ดได้ถึง 4 เกม ภายในซีซั่นเดียวกัน ต่อจากเอเวอร์ตันที่เคยทำได้ในฤดูกาล 1985 ถึง 1986 ไม่เพียงแค่นั้น มันจะยังทำให้ถือเป็นครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของสเปอร์ ที่พวกเขาเอาชนะทีมใดทีมหนึ่งภายในซีซั่นเดียวได้ถึง 4 เกมด้วย ซึ่งเหยื่อรายเดียวก่อนหน้านี้ของสเปอร์ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล แต่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเอง โดยมันเกิดขึ้นในฤดูกาล 1992 ถึง 1993 พักหลังแมนยูไนเต็ดแพ้ทางหนัก ตอนนี้แมนยูไนเต็ดไม่ชนะสเปอร์มาถึง 6 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว หากนับรวมทุกรายการ แบ่งเป็นการแพ้ 4 ครั้งกับเสมอ 2 หน โดยในจำนวนนั้นเป็นการแพ้ 3 เกมติดต่อกันอย่างที่รู้กันดี ทั้งนี้นับตั้งแต่ที่แมนยูไนเต็ดก่อตั้งสโมสรขึ้นมานั้น มันไม่เคยมีช่วงเวลาไหนเลยที่พวกเขาถึงขั้นไม่ชนะสเปอร์เป็นจำนวนถึง 7 เกมติดต่อกัน รวมถึงไม่เคยแพ้อีกฝ่าย 4 เกมรวดด้วย แมนยูไนเต็ดจะจบตามรุ่นพี่ฝั่งไหน ด้วยความที่ฤดูกาลนี้แมนเต็ดยังไม่แพ้ใครกับการเล่นเกมยูโรปาลีกเลยทำให้พวกเขาเป็นทีมที่ 7 ที่มาถึงรอบชิงดำของถ้วยนี้ได้ในสภาพที่ไร้พ่ายในรอบก่อนๆ ต่อจากเบนฟิก้าในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 เชลซีเวอร์ชัน 2008 ถึง 2019 อินเตอร์มิลานชุดซีซั่น 2019 ถึง 2020 บียาร์เรอัลในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซีซั่น 2021 ถึง 2022 และไบเออร์เลเวอร์เซนในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งในกลุ่ม 6 ทีมดังกล่าวมีอยู่ 3 ชุดที่ได้แชมป์ยูโรปาลีกไปครองในบั้นปลาย ได้แก่เชลซี บียาร์เรอัลและแฟรงก์เฟิร์ต เกมรุกของแมนเต็ดลุ้นสถิติ จนถึงตอนนี้แมนเต็ดทำประตูในถ้วยนี้ได้แล้วถึง 35 ลูก ซึ่งในประวัติศาสตร์ของศึกยูฟ่าคัพและยูโรปาลีกมันมีเพียง 3 ทีมที่เคยทำประตูในรายการนี้ต่อ 1 ซีซั่นได้เยอะกว่าพวกเขาสำหรับ 3 ทีมที่ว่าประกอบด้วยบริเซียมึนเช่นกลัดบัคชุดฤดูกาล 1972 ถึง 1973 ที่ทำไป 36 ลูก FC ปอร์โตเวอร์ชัน 2010 ถึง 2011 ที่ทำได้ 37 ประตู และเชลซีในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ที่กดไป 36 ลูก โดยในจำนวนนั้นมีปอร์โตกับเชลซีที่สุดท้ายได้แชมป์ไปเชยชม ประวัติที่สวยหรูของอังเก้ตลอดอาชีพการคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกลูเขามักจะมีแชมป์ติดมืออยู่เสมอในการคุมทีมเป็นฤดูกาลที่ 2 ไม่ว่าจะกับสโมสรไหนก็ตาม แถมเขายังมีเปอร์เซ็นต์ชนะนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยสูงถึง 88% หากนับย้อนไปตั้งแต่สมัยทำงานในออสเตรเลียด้วย อาโมริมกับการอาจเป็นคนที่ 3 ในกรณีที่แมนเต็ดได้แชมป์รูเบน อาโมริมจะกลายเป็นกุนซือคนที่ 3 ที่ได้แชมป์ระดับเมเจอร์ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เข้ามาคุมทีม ต่อจากโชเซ่ มูรินโญ่ในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 กับเอริค เทน ฮากในซีซั่น 2022 ถึง 2023 นอกจากนี้มันจะทำให้อโมริมที่ปัจจุบันมีอายุ 40 ปี กลายเป็นกุนซือคนที่ 3 ที่ได้แชมป์ทั่วยุโรปกับสโมสรอังกฤษตั้งแต่ในวัย 40 ปีหรือต่ำกว่านั้นด้วย โดย 2 คนก่อนหน้านี้ที่ทำแบบนั้นได้คือฮาวเวิร์ด คันเดลที่พาเอเวอร์ตันได้แชมป์คัพวินเนอร์ครับฤดูกาล 1984 ถึง 1985 ด้วยวัย 38 ปีกับจาลูก้า วิอัลลีที่นำเชลซีได้แชมป์คัพวินเนอร์ครับซีซั่น 1997 ถึง 1998 ตอนที่มีอายุ 33 ปี โซลันกี้ปะทะบรูโน่หนึ่งในตัวอันตรายของสเปอร์คงจะหนีไม่พ้นโดมินิกโซลันกี้ซึ่งช่วงนี้เขาก็มักจะสร้างความแสบสันใส่แมนเต็ดได้บ่อย หลังจากยิงใส่แมนเต็ดได้ถึง 4 นัดติดต่อกันในทุกรายการเข้าไปแล้วทำได้ 5 ลูก และหากเกมนี้เขายิงได้อีกมันก็จะทำให้เขาเป็นนักเตะคนที่ 2 ที่ยิงใส่แมนเต็ดนับตั้งแต่ที่หมดยุคของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันได้เป็นจำนวนอย่างน้อย 5 เกมติด โดยคนเดียวก่อนหน้านี้ที่ทำแบบนั้นได้ก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เคยทำได้ 6 นัดรวด ส่วนถ้านับเฉพาะการเล่นในรายการนี้โซลันกี้ทำไปแล้วถึง 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์เลยทีเดียว ขณะที่ความหวังของแมนยูเต็ดคงจะหนีไม่พ้นบรูโน่แฟร์นันด์โดยซีซั่นนี้เขามีส่วนร่วมกับประตูในถ้วยยูโรปาลีกรวมแล้ว 11 ลูก 7 ประตูกับ 4 แอสซิสต์และหากมีส่วนร่วมเพิ่มอีก 1 ประตูเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับประตูในถ้วยนี้ประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 มากที่สุดที่จำนวน 12 ลูก เท่ากับรายานแชกีของโอลิมปิกลียงทันที โซลันกี้กับบรูโน่ยังมีลุ้นกลายเป็นนักเตะอีกคนที่ทำได้อย่างน้อย 5 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ภายในซีซั่นเดียวกันของการเล่นยูโรปาลีกด้วย โดยก่อนหน้านี้มีเพียง 2 คนที่ทำแบบนั้นได้นั่นก็คือเควินเดอบรอยที่ทำได้ 5 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ให้ฟาวเอฟแอลวบวกในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 และชูเลียโนซึ่งเคยทำ 8 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ให้เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในซีซั่น 2016 ถึง 2017 บอสเจ๋งหยอกบรูโน่อยากแย่งงานคุมผี รูเบน อมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวติดตลกบรูโน่แฟร์นันด์กำลังต้องการงานของเขา ภายหลังตัวกัปตันทีมชิงตอบคำถามแทนระหว่างพบสื่อก่อนนัดชิงยูโรปาลีกพุธนี้ปีศาจแดงอันดับ 16 พรีเมียร์ลีกเตรียมพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ 17 โดยนอกจากถ้วยรางวัลยังมีตั๋วแชมเปี้ยนลีกเดิมพัน อมริมสัมภาษณ์ก่อนแข่งถูกถามรู้สึกแปลกใจหรือไม่ที่ตำแหน่งเขาไม่อยู่ภายใต้ความกดดันแบบแอนจ์ ปอสเตโคกลูนายใหญ่ไก่เดทอง เฮดโค้ชโปรตุเกสยังไม่ทันให้คำตอบแฟนนันที่นั่งข้างกันขอพูดตัดหน้ารูเบนกำลังเจอมันอยู่ใครบอกคุณว่าเขาไม่เจอความกดดันอาโมริมส่งเสียงหัวเราะแล้วกล่าวบ้างบรูโน่กำลังต้องการงานของผมเขาจะเป็นโค้ชที่ดีมากแต่ต้องทำงานเรื่องทัศนคติเขาไม่รู้วิธีรับมือผู้คน หลังจากเล่นมุกผู้จัดการวัย 40 ปีตอบคำถามอย่างจริงจังขึ้นผมไม่รู้เหตุผลสำหรับทั้งเราและท็อตแนมมันคือเรื่องแปลกที่โค้ชบางคนพ่ายแพ้แล้วโดนปลด สิ่งที่ผู้คนอาจเห็นคือผมกำลังคิดเกี่ยวกับสโมสรมากกว่าตัวเองเรามีปัญหาหลายอย่างและการทำงานภายใต้บริบทนี้คือเรื่องยากมากผมยืนยันหลายครั้งว่าจะไม่เปลี่ยนแนวทางแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเราต้องชนะเท่านั้นผมไม่มีคำอธิบายว่าทำไมแฟนบอลยังชอบผมผมแค่พยายามพิสูจน์ตัวเองกับพวกเขาและบอร์ดบริหาร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ